สาวงามหอมหวน
โจมตีพันนี้ ราชสีห์เมฆนางแอ่น
สาวงามหอมหวน
โจมตีพันนี้
หุ่นเชิดนอนพิษ
พี่รอดแค่แม่น้ำลูก สาวงามหอมหวน สาวงามหอมหวน สาวงามหอมหวน
โจมตีพันนี้
เปิดฟ้าผ่าดิน
หนึ่งพบสยบเมือง
หุ่นเชิดนอนพิษ
พี่รอดแค่แม่น้ำลูก สาวงามหอมหวน
เปิดฟ้าผ่าดิน
หนึ่งพบสยบเมือง พี่รอดแค่แม่น้ำลูก สาวงามหอมหวน สาวงามหอมหวน
โจมตีพันนี้
พาพลังยุทธ องนิพพาน
ทำลายฟ้าดับดิน มังกรเขียวเสี้ยวจันทร์
พันศพหมื่นท่อน
มังกรเขียวเสี้ยวจันทร์ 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 มังกรเขียวเสี้ยวจันทร์